สวัสดีครับผมสวัสดีคนที่ชื่นชอบถุงมือผู้รักษาประตูทุกท่านเลยนะครับ วันนี้เราก็จะมาพรีวิวถุงมือผู้รักษาประตูอีกเช่นเคย อาจจะมาช้าไปหน่อยนะครับ ก็คือช้าเลยหลายคนก็อาจจะเห็นแล้วอาจจะเห็นช่องอื่นพรีวิวไปบ้างแล้วตาม TikTok ตาม YouTube อะไรประมาณนี้นะครับ ก็ตัวนี้ก็เป็นถุงมือ H สาม นะครับ X กวินธรรมสัจจานันท์นั่นเองนะครับ ก็คือถุงมือที่ collab กับพี่ตองนั่นเองนะครับ packaging ก็จะมาเป็นซองที่พกพาไปสนามได้สะดวกมากๆนะครับ แล้วผมชอบนะ เพราะมันมีแยกสองชิ้นนะครับ ประมาณนี้นะครับ เรามาดูข้างในกันนะครับ วันนี้เราจะแบบพรีวิวแบบ real ๆแบบไม่ต้องตัดอะไรเยอะมากนะครับ อ่ะนะครับ คือผมช้านะครับ คือจริงๆไปมัวแต่สนใจตัวอื่นด้วยแล้วก็วุ่นๆนะครับ ไม่แข่งนู่นนี่นั่นก็เลยแบบไม่ได้ซื้อนะครับ จนเหลือสีที่จริงๆผมชอบมันมีหลายสีถูกไหมมันมีสีดำนี่สีดำที่เราจับอยู่ แล้วก็พวกสีขาวหน้าโฟม หน้าโฟมแดง สีดำหน้าโฟมแดงอะไรเงี้ย แล้วก็พวกสีสีขาวล้วนนะครับ แต่เราก็เลยเอาสีดำมาดีกว่า เพราะว่าทำความสะอาดง่ายนะครับ เราจะสังเกตได้ว่านะครับ มาถึงก่อนเราให้ดูก่อนนะครับ มี wrap หน้าโฟมนะครับเดี๋ยวให้ดู detail นะ สีดำนะครับ ก็ดุสวยไปอีกแบบ เออเราจะว่าเรื่องด้วยเรื่องไซส์ก่อนนะครับ เรื่องไซส์เนี่ยผมว่าทีแรกอะผมลองแกะ wrap ดูนะครับ ผมคิดว่าด้วยการตัดเย็บมันเป็นแบบเนี้ยนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าข้อมูลนะนะครับ การตัดเย็บมันเป็นแบบเนี้ย มันเราไม่แกะ wrap อะมันทำให้เราใส่นิ้วไปได้ไม่สุดนะครับ พอหลังจากลองแกะ wrap แล้วนะครับ ก็ใส่เข้าไปสุดเหมือนกัน แต่รู้สึกว่ามันก็ยังเหลือๆอยู่ ผมรู้สึกว่าเรื่องไซส์อ่ะมันเหมือนโอเวอร์มา ศูนย์จุดห้า แต่ใดๆก็ตามอ่ะมันไซส์มันไม่ได้มีแบบว่าเป็น เจ็ดจุดห้า แปดจุดห้า อะไรอย่างเงี้ย ผมว่าถ้ามันมีนะ ผมว่า perfect เลยมาผมว่าถ้าสมมติใครใส่แบบว่าแปดมาใส่ เจ็ดจุดห้า ได้นะ ถ้ามันมีอะนะ ใส่เก้ามาใส่ แปดจุดห้า เนี่ยผมในในในมุมผมนะ ผมว่ารู้สึกว่ามันเหลือ แต่คนอื่นผมไม่รู้ว่ามันตรงไซส์ขนาดนั้นไหม เพราะว่าหลายคนก็ใช้นะ ที่ผมรู้จักอ่ะ มันก็รู้สึกว่านิ้วมันเหลือ นิ้วมันยาวกว่าปกตินะครับ อ่า เรามาดู body กันก่อน เนี่ย อันนี้แกะ wrap แล้วนะครับ อ่า หน้าโฟมก็หนึบอยู่นะครับ อันนี้ยังไม่ได้ pre-wash นะครับ เออมันก็ไม่ได้หนึบเท่าตอนที่แกะใหม่ๆ เพราะว่าเราออกมาลอง มันมีค่าฟงค่าฝุ่นอะไรติดเข้ามาแน่นอนนะครับ เดี๋ยวเราจะ ให้ใส่ ใส่ให้ดูนะครับ สายรัดนะครับ ทบเดียวแล้วก็ยืดได้ ยืดได้นิดนึงนะครับ ตรงนี้มีพูลูปให้ดึงง่าย ผมว่า ข้อมือใหญ่ใส่ได้นะ มันไม่ได้ใส่ยากขนาดนั้นนะ เนื่องจากมันมีพูลูปดึงให้ตรงนี้นะครับ พูลูปเขียนว่า H สาม สวยๆนะครับ อ่า เดี๋ยวเราใส่ให้ดูก่อนนะครับ ผมรู้สึกว่าสายรัดอ่ะมันแปะไม่ค่อยพอมากกว่า ข้อมือใหญ่มันใส่ได้ แต่ข้อเสียคือ มันมันใส่แล้ว สายรัดมันแปะแบบว่าไม่ค่อยไม่ค่อยพอ นึกออกไหม <laughs> อ่าเดี๋ยวให้ดูนะครับ มีเสียงรบกวนขอไปนะ นี่เราให้ดูแบบใกล้ๆเลยใส่นะ เนี่ยนิ้วนะครับ มันต้องดึง มันต้องดันเข้าไปอย่างเงี้ย มันพอดีไหมมันก็มันแอบพอดีครับ แต่ว่าผมรู้สึกว่าถ้ามันลงสัก ศูนย์จุดห้า ผมว่ามันจะกำลังดีกว่านี้ เนี่ย นิ้วมันจะเหลือเห็นไหมครับ ปกติอ่ะ เนี่ยมันเหลือครับ ปกติอ่ะ ผมใส่ไซส์แปด มันจะ เหลือแค่นิ้วก้อยนะครับ เพราะนิ้วก้อยผมสั้นกว่าปกตินะครับ อันนี้มันเหลือนะครับ อ่ะโอเค อ่า ที่ผมบอกว่า ข้อมือใหญ่อาจจะติดตรงสายรัดเนี่ยครับ มันดูเหมือนแบบ ติด ติดไม่ค่อยพอดีอ่ะ เห็นไหม อ่ะ <coughs> ขออภัยนะครับ มาเรา เรามาเริ่มกัน detail นะครับ ข้างหลัง body นะครับ body รวมถึงการใส่สวมใส่ไปแล้วเนี่ย body ทั้งหมดเนี่ยนะครับ เป็น neoprene ทั้งชิ้นเลยนะครับงานถุงมือตัวนี้เป็นงาน neoprene ทั้งชิ้น และที่ชอบคือผมว่าหลายคนก็อาจจะแบบว่า ไปหาทางแกะสายรัดออกนะครับ เพราะว่า สายรัดตรงนี้ นะครับ มันขวางโฟมที่ยาวมา แต่ส่วนตัวผมอะ ไม่ชอบถุงมือโล่งๆนะครับ ก็คือมีสายรัดดีแล้ว คือที่มันบังก็คือมันบังคำว่า คำว่าพี่ตองครับกวินนะครับ สายรัดมันก็จะบัง มันจะบดบังไปด้วยนะครับ อ่า ผมเหมือนผมใส่ผิดข้างให้ดู นี่ฮะ มันบังเห็นไหม มันบังชื่อนะครับ เป็น neoprene ส่วนโซนชกเนี่ย เป็น เป็นยางนะครับ เป็นยาง พร้อมถึงโลโก้ ตาโลโก้ของพี่ตองเลยนะครับ ของพี่ตองกวินธรรมสัจจานันท์เลยนะครับ เป็นยางนะครับ อ่ะ เรามาเข้าเรื่องถึง หน้าโฟมนะครับ เดี๋ยวก่อนจะไปหน้าโฟมนะครับ gusset นะครับ gusset gusset นะครับ ผมไม่รู้ซูมใกล้ซูมไกลนะเพราะผมเปลี่ยนมุมกล้องไปเรื่อยนะครับ ผมจับที่จับทางไม่ถูกเหมือนกัน gusset นะครับ เป็นผ้านะครับ เป็นผ้า นะครับ ช่วยความกระชับมากขึ้น แต่จะไม่กระชับเท่ายางนะนะครับ เรามาถึงเรื่องการตัดเย็บนะครับ ผมจะสังเกตได้ว่า H สาม ตัวนี้นะครับ จะได้ inspiration มาจากถุงมือ Adidas Predator Hybrid แล้วกัน ที่พี่ตองเคยใช้มาก่อน พี่ตองเคยใช้ Adidas Predator Hybrid นะครับ ตัวนี้ก็จะได้ inspiration มาออกแบบมาเหมือนกับที่พี่ตองเคยใส่ก็คือ Adidas Predator Hybrid มัน Hybrid ยังไงนะครับ จะสังเกตได้ว่าจะมีโฟม wrap ขึ้นมาขึ้นยันด้านบนเขาเรียกว่า fingertip นั่นเองนะครับ มีโฟมขึ้นมายันด้านบนนะครับ การตัดเย็บเป็นแบบไฮบริดก็คือเป็นการตัดเย็บแบบซ่อนตะเข็บแล้วก็ semi-roll นะครับ ก็คือเป็นแบบว่าผสมกันนะครับ การตัดเย็บแบบซ่อนตะเข็บก็ negative cut นะครับ เห็นไหม จะผสมกันเหมือนนิ้วกลมบ้าง แบบนิ้วมันจะดูแบบว่าเข้ารูป เขาเรียกว่าการตัดเย็บแบบไฮบริดนะครับ แล้วก็โฟมพันขึ้นมาอย่างที่บอกก็คือ fingertip นะครับ แล้วถามว่าข้อเสียของการตัดเย็บแบบนี้คืออะไรนะครับ เห็นตรงรอยนี้ไหมครับ พวกนี้ครับ พวกปลายเนี่ยครับ มันจะไม่ต่างอะไรกันจากการตัดเย็บ negative cut เลย คือมันจะไปง่ายมากๆ ไม่ว่าแค่ลองสวมอะบางทีอะมันก็จะรู้สึกว่าจะมีเริ่มแตกๆนะครับ ด้วยการที่มันตัดเย็บแล้วโฟมมันลังมาพันนิ้วมือนะครับ แต่ถามว่าใส่ feel ผมรู้สึกเหมือนใส่ไฮบริดเหมือนกันนะ เหมือนใส่ Adidas Predator Hybrid เลยคือผมถือว่าออกแบบมาได้ตอบโจทย์เลยนะครับ ผมว่าโอเคแล้วถูกกว่าด้วยนะครับ ถูกกว่าด้วยราคาพันกว่านะครับ แต่ได้ใส่เหมือน Adidas Predator Hybrid นี่ก็ถือว่าโอเคนะครับอ่าเรามาพูดถึงการที่มันจะแตกนะครับ มันด้วยการที่มันล้างไปมันก็จะแตกง่าย ผมรู้สึกว่าใส่ไฮบริดอะแตกง่ายกว่า Negative Cut นะ มันจะแตกราวๆเนี้ยนะครับ มันจะไม่ค่อยไป ส่วนมันทนไหมนะครับ ทนนะครับ โฟมถูกใจหลายๆคนแน่นอนนะครับ เป็นโฟมเยอรมันนะครับ ลา latex foam นั่นแหละก็ค่อนข้างที่ มันก็คือโฟม contact ครับ มันมีความทน มีความทนในระดับมาก ๆ เลย ที่คนไทยชอบเลยก็คือโฟม contact นะครับ มีความทน มีความหนึบ แต่ข้อเสียของโฟมแบบเนี้ย เล่นส่วนมากจะเล่นอากาศเปียกแล้วจะลื่นนะครับ เวลาฝนตกเนี่ยแบบว่าจะลื่นนิดนึง ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ มันก็ขึ้นอยู่กับการรับบอลของแต่ละคน การฝึกของแต่ละคนนะครับ มือรุ่นนี้มันนิยมเพราะว่ามันทนนะครับ เล่นหญ้าเทียมก็ได้ เล่นหญ้าจริงก็ได้นะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับถุงมือ H สาม กวินนะครับ กระชับเลยนะครับ กระชับ มากก็ พอดีนะครับ น้ำหนักไม่เยอะนะครับ โอเค สบายนะครับ แต่ เรื่องนิ้วนะครับ ผมว่า น่าจะหลายคนน่าจะเป็นปัญหาเหมือนกันที่ นิ้วมันรู้สึกว่ามันยาวเกินไปหน่อยประมาณนี้นะครับ โอเค คลิปนี้ นะครับ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็ไปหา ซื้อได้ทั่วไปนะครับถุงมือรีบซื้อนะครับ เพราะว่ามัน limited ผมว่าตอนนี้ไซส์มันเหลือน้อยละไซส์มันเริ่มหมดละนะครับ ก็ลองไปหาจับจองกันได้นะครับ คลิปนี้มีเพียงเท่านี้ครับ ผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับ สวัสดีครับ
言葉にするのも形にするのもそのどれもがおぼつかなくって、ただ目を見つめた。するとあなたはふっと優しく笑ったんだ。